กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับข้ามคานประจำวันที่ 1 สิงหาคมครับสำหรับ วันนี้ครับเข้าเดือนใหม่แล้วครับเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าผลงานตัว VIP ค่อนข้างจะดีครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาเมื่อคืนก็ กินไปครึ่งนึงครับสำหรับตัว VIP ที่ให้ไปครับอันซิกเทน BK เจอกับเฮลซิงบอกคู่นี้ให้ไปที่ ราคาสกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับสุดท้ายเสมอกันไป1-1กินไปครึ่งหนึ่งครับปิดท้ายเดือนที่ผ่านมาครับตัว VIP ครับด้วยการกินไปครึ่งหนึ่งครับก็ยังดีครับถ้ามันยิงกันอีก1เม็ดเสียเต็มแน่นอนครับกินครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับถือว่าปิดฉากได้สวยครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาครับเดือนนี้ครับเดือนสิงหาครับเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษาครับเทศกาลเข้าพรรษาครับวันนี้เป็นวันพระเป็นวันบุญใหญ่ของเราครับดูครับว่าวันนี้ครับ จะเป็นวันที่ดีของเราหรือเปล่าครับเหมือนวันที่ผ่านมาครับเมื่อวานครับเมื่อคืนครับต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีของเราครับตัว VIP ครับกินไปครึ่งหนึ่งครับในหน้า YouTube ถือว่าผลงาน ดีครับถึงแม้จะไม่ได้กินทุกคู่ครับสำหรับเมื่อวานครับในหน้า YouTube 3 คู่ครับสปาร์ตักมอสโกเจอกับเบลติก้าครับคู่นี้ให้ต่อสปาร์ตักมอสโกเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับสุดท้าย มอสโกครับชนะไป 2-1 ครับเจ้าไปครับต่อ1ลูกสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่2ครับเมาโมเจอกับ IFK วานาโมครับคู่นี้ให้ต่อเมาโมที่ราคาลูกครึ่งครับเหมือนที่วิเคราะห์ไว้จริงๆครับสุดท้ายแล้วครับมันต้องมีจุดเปลี่ยนครับสำหรับเมาโมครับชนะไป 3-1 ครับกินไปเต็มๆครับพอดีคำครับต่อลูกครึ่งครับสำหรับเมาโมคู่ที่3ครับ AGF Aarhus เจอกับนอร์เจอร์ลันครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอนอร์เจอร์ลันครับสุดท้ายครับเป็นนอร์เจอร์ลันครับที่บุกไปชนะได้3-1ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับตัว VIP กินไปครึ่งครับสำหรับในหน้า YouTube กินเต็ม2คู่เจ้า1คู่ครับสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับเริ่มที่ตัว VIP ของเราเลยครับวันนี้ครับตัว VIP วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างพานาติไนกอสพบกับดานิโปครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกัน นัดแรกครับเป็นพานาติไนกอสครับที่ชนะดานิโปไปได้ครับ3-1วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองครับพานาติไนกอสทีมจากประเทศกรีซครับ ดานิโปครับทีมจากประเทศยูเครนครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่พานาติไนกอสเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกครับใครอยากได้บทวิเคราะห์อยากได้ทัศนะของคู่นี้ไปเจอกันในกลุ่ม VIP ได้เลยครับสำหรับในหน้า YouTube วันนี้ครับ3คู่ครับวันนี้จัดไปเน้นๆครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างซิมบูพบกับเฟเนบาเช่ครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่า ยูโรปาคอนฟาเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแรกเจอกันครับเป็นเฟเนบาเช่ครับที่ชนะมา5-0ครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาเป็น เฟเนบาเช่ทีมเยือนต่อที่ราคา2ลูกครับ ซิมบูเจ้าบ้านครับถ้าวันนี้อยากเข้ารอบครับโอ้โหต้องยิงถึง6ลูกครับชนะ6ลูกขึ้นไปครับชนะ5ลูกต่อเวลาครับเป็นไปได้ยากครับซิมบูวันนี้ถ้า จะยิงเฟเนบาเช่ขนาดนั้นครับซิมบูเองก็ต้องทำเต็มที่ครับเล่นในบ้านวันนี้ครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดครับมันเป็นไปได้ยากแต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับเฟเนบาเช่ทีมเยือนครับ คือโอ้โหตุนมาตั้ง5เม็ดแล้วครับก่อนที่จะมาเยือนซิมบูวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองกดมา5ลูกก็สบายสบายครับนัดนี้ไม่มีอะไรมากน่าจะเข้ารอบโอ้โหเกือบจะ 100% แล้วครับฟอร์มแบบนี้ครับถล่มมา 5-0 มองนะครับคู่นี้ครับมันบอลมันไม่เอาอะไรกันแล้วครับคือซิมบูครับรู้ตัวเองดีครับคุณภาพนักเตะก็ไม่น่าจะไปยิงเฟเนบาเช่ได้6ลูกครับเฟเนบาเช่เองวันนี้ก็น่าจะให้โอกาสตัวสำรองลงเล่นบ้างครับพักนักเตะตัวหลักๆไว้บ้างครับฟุตบอลลีกของตุรกีครับต้องบอกว่าใกล้จะกลับมาเตะมาเปิดฤดูกาลแล้วครับก็อยากให้ได้พักๆกันบ้างครับคู่นี้ครับมันเฟเนบาเช่มาเยือนต่อแพงเกินไปครับบอลก็ไม่มีอะไรกันแล้วครับน่าจะเล่นให้มันจบๆไปครบๆไปครับเชื่อว่าคู่นี้ครับไม่น่าจะยิงกันขาดครับซิมบูเล่นในบ้านก็ไม่น่าจะแพ้ถึง3ลูกครับลอง2ลูกน่าจะมีโอกาสสดใสกว่าครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับยืนพื้นไปเลยครับลองซิมบูที่ราคา2ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโอลิปิจา รูปจาน่าครับพบกับรูโดโกเลตลัสกาครับโอ้โหชื่อทีมต้องบอกว่าอ่านยากจริงๆครับอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่2ครับเตะกันเวลา ตี 1 ตรงครับตามเวลาบ้านเรารอบคัดเลือกครับนัดที่2ครับขออภัยครับสำหรับคู่นี้ เจ้าบ้านครับนัดที่ผ่านมา พวกเขา นัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะ NK โลกัสกามาได้5-0ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับลีกของสโลเวเนียครับสำหรับ ลูโดโกเลตลัสกาครับนัดที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมเตะในลีกของตัวเองครับนัดที่ผ่านมาก็เล่นนัดแรกนะครับที่เสมอกันที่บ้านของลูโดโกเลตลัสกามา 1-1 ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็น ลูโดโกเลตลัสกาครับทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาครับสำหรับเจ้าบ้านครับต้องบอกว่าสุดเซอร์ไพรส์จริงๆครับทีมจากสโลเวเนียครับมาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่าพวกเขาดีจริงครับนัดที่ผ่านมาเล่นในฟุตบอลลีกก็โอ้โหถล่มคู่แข่งไปได้5-0ครับนัดนี้ครับขวัญกำลังใจน่าจะดีพอสมควรครับสำหรับเจ้าบ้านครับเพราะนัดแรกก็ ไปเสมอกับลูโดโกเลตลัสกาได้ครับทั้งที่เป็นรองครับจัดว่าเป็นรองพอสมควรนะแต่ทำผลงานได้ดีวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองครับเป็นรองแค่ราคาปอปาครับลูโดโกเลตลัสกาเองก็รู้ตัวเองดีครับว่าเป็นต่อพอสมควรครับนัดแรกครับแต่ทำอะไรไม่ได้ครับทำได้แค่เสมอครับนัดนี้ครับมาเยือนด้วยราคาปอปาครับต้องบอกว่าบีบหัวใจกันพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ใครพลาดครับมีสิทธิ์ใครพลาดก่อนครับมันมีสิทธิ์ตกรอบสูงจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับน่าจะวัดกันที่เกมรับครับใคร รับได้ดีกว่ากันรับได้แน่นกว่ากันครับทีมนั้นมีโอกาสครับเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับครับสำหรับคู่นี้ครับ มั่นใจไปที่เจ้าบ้านครับน่าจะเอาอยู่ครับนัดแรกก็รู้เชิงรู้เหลี่ยมรู้มุมกันแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับว่าควรจะเล่นกันยังไงครับแน่นอนรูปเกมจะเป็นลูโดโกเลตลัสกาครับที่เปิดเกมใส่เจ้าบ้านลูปจาน่าครับเชื่อว่าวันนี้ครับ โอลิมปิจารูปจาน่าครับอยากสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรครับอยากผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับพวกเขา เล่นในบ้านวันนี้เชื่อใจพวกเขาครับกับราคาลองปอปาครับไม่น่าจะแพ้ในเวลาครับเผลอๆครับคู่นี้อาจจะต้องต่อเวลากันครับคู่นี้มั่นใจครับเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนครับรองโอลิมปิจารูปจาน่าที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสโลวานบาติสลาวาพบกับซินกี้โมสตาครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับเตะกันเวลา 1:30 นตามเวลาบ้านเราครับสำหรับสโลวานบาติสลาวาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา บุกไปเสมอกับ FK โคสิกได้0-0ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับฟุตบอลลีกของสโลวาเกียครับสำหรับ ซินกี้โมสตาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีโปรแกรมในลีกครับนัดล่าสุดของพวกเขาคือการแพ้ให้กับสโลวานบาติสลาวาเนี่ยครับในนัดแรกที่บ้านของพวกเขาครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นสโลวานบาติสลาวาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับได้เปรียบพอสมควรครับสโลวานบาติสลาวาครับนัดที่ผ่านมาครับบุกไปชนะได้เก็บความได้เปรียบมาเล่นที่บ้านของตัวเองวันนี้ขอแค่เสมอพวกเขาก็จะเข้ารอบทันทีครับชนะได้ไม่ต้องพูดถึงครับก็ลอยลำเหมือนกันครับพวกเขาครับสโลวานบาติสลาวาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขานัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขาพักตัวหลักไว้เพื่อนัดนี้โดยเฉพาะเลยครับทำให้ฟุตบอลลีกนัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีครับทำได้แค่เสมอครับเพราะแชมเปี้ยนลีกมันเป็นของใหญ่ครับมันเป็นอะไรที่สโมสรประเทศอย่างเงี้ยครับสโลเนียสโลวาเกียยูเครนรัสเซียเนี่ยอยากไปครับ อยากไปจริงๆครับสโลวานบาติสลาวาวันนี้เล่นในบ้านทำการบ้านมาดีสมควรครับรับมือกับซินกี้โมสตาที่ต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์ม2นัดหลังของพวกเขาครับกระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับวันนี้ผมมองแล้วครับ ซินกี้โมสตาครับต้องเปิดเกมลุกใส่สโลวานบาติสลาวาครับเพื่อทวงประตูคืนให้ได้ก่อนครับ เพื่อ ผมมองครับยังไงก็ยากครับซินกี้โมสตาร์นัดแรกเล่นในบ้านยังทำอะไรไม่ได้ครับวันนี้มันเล่นที่บ้านของสโลวานมองแล้วครับเข้าทางสโลวานบาติสลาวาเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับสโลวานบาติสลาวาพวกเขาครับมีเกมรับและรอสวนกลับที่ค่อนข้างจะดีครับมีเกม counter attack ที่ค่อนข้างจะดีครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากจริงๆครับบอลมันเข้าทางเจ้าบ้านครับคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะย้ำแค้นย้ำชัยได้อีกครับเจ้าบ้านน่าจะเช็คบิลได้ครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลเข้าทางเจ้าบ้านก็ต่อเจ้าบ้านไปเลยครับยืนพื้นไปเลยครับต่อสโลวานบาติสลาวาที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับเป็นฟุตบอลรอบคัดเลือกนัดที่2ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับบอล VIP ครับพานาติไนกอสเจอกับดานิโปครับ ไปเจอกันในกลุ่ม VIP ครับสำหรับในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับซิมบูเจอกับเฟเนบาเช่ครับคู่นี้ให้รอง ซิมบูเจ้าบ้านที่ราคา2ลูกครับคู่ที่2ครับโอลิปิจา รูปจาน่าเจอกับลูโดโกเลตรัสกาครับคู่นี้ให้ลองโอลิปิจารูปจาน่าเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับ คู่ที่3ครับสโลวานบาติสลาวาเจอกับซินกี้โมสตาคู่นี้ให้ต่อสโลวานบาติสลาวาเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีของเราครับเปิดหัววันแรกของเดือนครับขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับและตัวผมด้วยครับโชคดีครับทุกคนสำหรับฟุตบอลคืนนี้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับกับข้ามคานครับ